สวัสดีครับแฟนข่าวตอนนี้นักข่าวท้องถิ่นก็อยู่ที่น้ำตกโตนลาดนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตก หนึ่งเดียวของตำบลคลองหรังนะครับ เป็นน้ำตกสวยหลาบที่สวยห้ามมากนะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ที่6นะครับ6กัน กุมภาพันธ์2565นะครับ ตอนนี้กับมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะครับ มาเที่ยวน้ำตกโตนลาดนะครับ เป็น นักท่องเที่ยวนะครับพาครอบครัวกันมานะครับ ก็ลองมาฟัง ความรู้สึกนะครับที่มาเที่ยวที่นี่สวัสดีครับน้องไม่สามารถไม่อย่างไรเช่นกับเชิญกับเชิญเชิญ
สวัสดีค่ะ น้องมาจากสายสามค่ะ
ขันใหญ่
หาดใหญ่ค่ะ
อ๋อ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 
จากร้านซาลาเปาพิตีสายสามค่ะ
อ๋อครับซึ่งที่มานี้มันคือรู้จากไหนครับ
ค่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนค่ะในแก๊งเขาบอกมาว่าที่นี้ลมลื่นมาก
ครับ
ค่ะน้ำก็สวยค่ะอีกอย่างหนึ่งก็น้ำมันไม่เชี่ยวน้ำมันไม่เร่งพาลูกๆมาเล่นได้พาเด็กๆมาได้ค่ะ
อ๋อ เด็กๆก็ปลอดภัย
ปลอดภัยค่ะเพราะว่า
อ่า
มันมีเป็นโตนเป็นโตนไล่ๆเอาเองไล่ๆเองไล่ๆเอง
ครับ
ค่ะคือว่าจะกระจายกันเล่นเราไม่ต้องห่วงว่าลูกอีติดโควิดไหม
<laughs>
ก็คือเราจะได้แยกแยะคือว่าเว้นระยะห่างได้แบบนั้นเลย
ครับซึ่งอยากจะให้พูดความรู้สึกว่าการเดินทางมาจากรถน้ำตกโตนลาดนี้มันเป็นบ้างครับ
โอ้สะดวกมากค่ะจากในตัวเมืองหาดใหญ่ก็มาประมาณ10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะถ้าใครมาไม่ถูกก็ เปิดใน Google Map ก็ได้ค่ะพิมพ์ไปว่าน้ำตกโตนลาด
อ๋อครับ
ค่ะประมาณเดินทางประมาณ10
ก็
นาทีก็ถึงค่ะ
ครับ
หนทางสะดวกสบาย
มากันหลายคนในวันนี้
มากันหลายคนละ
ครับสุดท้ายนี้ก็ไม่ทราบว่าจะมีอะไรแนะนำหรือมีอะไรจะจากเชิญเพื่อนมาเที่ยวน้ำตกโตนลาดขึ้นครับ
ค่ะก็ชวนเพื่อนๆนะคะชาวหาดใหญ่แล้วก็ตำบลใกล้เคียงนะคะมาเที่ยวน้ำตกโตนลาดได้ค่ะแต่ว่า แต่ละคนมากันแล้วก็ช่วยรักษาความสะอาดนะคะเผื่อว่า รุ่นต่อไปได้มาเที่ยวลาวช่วยกันเก็บขยะดูแลเรื่องความสะอาดสักน้อยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
เอาละแฟนครับตอนนี้ก็จะสัมผัสเด็กๆนะครับ มาเล่นน้ำ มาแล้วเล่นน้ำน้ำไม่ลึกกับน้ำไม่ลึก มาจากไหนกันครับลูกบ่าว ฮะ มาจากไหนอะ <laughs> อ๋อ น้ำลึกไหมลูกบ่าวน้ำลึกไหม ไม่ลึกเหรอ อ๋อปลอดภัยนะปลอดภัยอย่ามาเล่นที่อื่นนะอ๋อ มาจากไหนนะนาหม่อมเหรอ
มาจากคลองหลัง
โอ้คลองหรังเหรอ โอ้มากันหลายคนมา อ๋อ อ๋อมาจากหน้าหม่อมอ๋อครับครับ สถานที่ท่องเที่ยวของตำบลคลองรังอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลานะครับ คือเขาเรียกว่าน้ำตกโตนลาดนะครับน้ำตกโตนลาดนี้ก็มีมานานเลยครับ มีมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาปัจจุบันนี้มาถึงท่านผู้ใหญ่บ้านป่านะครับได้เจอดีกว่าท่านนะครับ แล้วก็ตลอดถึงผู้นำท้องถิ่นนะครับ วันนี้ก็มาทำความสะอาดกันนะครับ ความสะอาดกันก็อยากจะ พบกับท่านผู้นำก่อนเพื่อนนะครับ คือท่านผู้ใหญ่บ้านป่าให้ท่านพูดว่า ที่มาที่ไป น้ำตกโตนลาดนี้ปันผือเช่นครับ
ก็ต้นลาดนี่เป็นตั้งอยู่ในหมู่หนึ่งของหลังนะครับ หมู่หนึ่งตำบลของหลัง ครับ ส่วนฤดูพฤศจิกาถึงมกราครับจะมีน้ำจะเยอะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำเห็นกับน้ำนองนิดนึง เชิญ มาเที่ยวนะครับเชิญมาเที่ยวได้ ถนนหนทางก็ สบายครับเรียบ เป็นทางก็ชีวิต เป็นเปครับ
ท่านผู้ใหญ่ครับตอนนี้มันเป็นของปันผือของเอกชนแต่ว่าของชาวบ้านหรือของปันผือครับ
มันเป็นของป่าไม้ครับเป็นเขตระดับพัน เขาเร้งเขาเร้งเขาเร้งครับ
เป็นของป่าไม้
ของป่าไม้ดูแลอยู่
อ๋อเอาของป่าไม้
ครับ
นะครับ
เป็นเขตป่าไม้ตรงนี้
นะครับ ก็ ซึ่งสุดท้ายนี้นะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ใหญ่จะขอบคุณใครมั่งที่มารวมกันพัฒนาในวันนี้ แล้วก็ที่รวมพัฒนาสร้างถนนหนทางมาจนกระทั่งว่าเป็นที่รู้จักของ ประชาชนทั่วไปนะครับเรื่องน้ำตกโตนลาดเช่นครับ
ครับก็ขอบคุณอบตของหลังนะครับครับ ท่านอบต รองนะครับครับผู้ใหญ่สั่งอบตสั่งอาศัยนะครับทีมผู้ช่วยนะครับชาวบ้านของหลัง เรื่องถนนก็เป็นของอบตนะครับทำมาถึงนี้ ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับผู้ใหญ่บ้าน ครับอีกท่านหนึงนะครับคือ ท่านก็เป็นผู้นำ คือเป็นอบต ของหมู่ที่หนึ่งนะครับ ในสมัยแรกแต่ว่าด้านการพัฒนาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นำตัวใช่ครับ
ครับผมกับอบตหมู่หนึ่งบ้านคลองหลังครับ นายจรัญแก้วคงครับ ครับก็ขอเชิญครับขอเชิญ พ่อพี่น้องนะครับบ้านไกลเรือนเคียงนะครับ มาเที่ยวน้ำตกโตนลาดนะครับ อยู่ไม่ไกลจากอำเภอนะครับ ประมาณ4 กิโลประมาณ4 กิโลถึง5 กิโลนะครับ ในการมาเที่ยวน้ำตกโตนลาดนะครับมีความปลอดภัยสูงนะครับ แต่ก็ลดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่จะนำลูกหลานมา เล่นน้ำนะครับ ปลอดภัยนะครับมาน้ำตกโตนลาดปลอดภัยสูงนะครับเพราะว่ามีอปพรและก็พรสนะครับ มาดูแลอยู่นะครับ อ๋อและก็ทีมชรบด้วยนะครับมี สองสามทีมนะครับที่เข้ามาเวียนดูแลนะครับ
คุณจ่าอบตครับแล้วกลางค่ำกลางคืนนี้ก็มาตั้งแคมป์มังไม้กันคือครับเดี๋ยวความปลอดภัยไว้
กลางค่ำกลางคืน
ตั้ง
ก็มี ชาวบ้านมาตั้งอยู่บ้างครับ ตั้งแคมป์
ถ้าจะตั้ง
เริ่มอยู่บ้างครับ
ประสานมาตั้งผู้ใหญ่บ้านได้
อ๋อครับ
จุดรักษาความปลอดภัยให้
ทางพยาบาลทางพ่อโสหน่วยพ่อโสก็ทางพ่อโส
อ๋อครับครับสุดท้ายนี้ท่านอบตมีอะไรพูดกับ ชาวบ้านตำบลคลองรังขึ้นครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตำบลคลองหลังนะครับ มาเที่ยวน้ำตกโตนลาดนะครับ สะอาดนะครับน้ำตกโตนลาดเนี่ยสะอาด ปลอดภัย
ธรรมชาติ
ลดค่าใช้จ่าย
นะครับโซ่หมู่หนึ่งตำบลคลองหลังนะครับ ครับผมก็เชิญชวน ให้คณะนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวที่น้ำตกโตนลาดนะครับเพราะว่าน้ำตกโตนลาดนี้ เป็นธรรมชาติที่สวยงามเป็นธรรมชาติมากอยู่เลยนะครับ เจ้านี้บรรยากาศจะเหมาะจะสวยงามหมอกเลยนะครับ ก็จะมีนักปั่นจักรยานนะครับมาอยู่บ่อยนะครับ ก็ทีมมอเตอร์ไซค์วิบากก็มานะครับ ก็ทีมนักกางเต็นท์ปักแรมนะครับ แต่ก็มานะครับก็ อาจจะประสานไปทางนายบ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเรา จะอำนวยความสะดวกความปลอดภัยหรือว่าขัดตกบกพร่องอะไรนะครับ ประสานมาได้นะครับ แล้วก็เรื่องการจัดเก็บขยะนะครับ ก็ทางผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอบตนะครับ จะ มาดูแลอยู่นะครับ จะมาดูแลเดี๋ยวจะ อบตจะมีเพิ่มเติมเรื่องตั้งขยะ มีมาเพิ่มขึ้นนะครับ เรื่องอุปกรณ์การเก็บกวาดนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับเรื่องท่านปสครับถ้าเกิดว่า นักท่องเที่ยวมาที่นี่นะถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรแบบนี้เนี่ยไม่ทราบติดต่อได้ที่ไหนครับติดต่อได้ที่ไหน
ติดต่อตั้งผู้ใหญ่บ้านได้ตลอด24 ชั่วโมงหรือว่าตั้งอบต169ได้ครับผม
1699ครับ
มีกู้ภัยเลย
มีผู้ไปครับ
อ๋อ
แล้วก็บางที่ตั้งผู้ใหญ่บ้านก็จะไม่แวะเวียนขึ้นมาบ่อยกับนักท่องเที่ยวมาเยอะครับ
ครับ
จะมาดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวครับผม
สวัสดีค่ะ นางวงวาดแผดแก้วค่ะผู้ช่วยฝ่ายปกครองมือหนึ่งค่ะ
ครับ ก็ในฐานะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
ครับถึงกับนักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี้ไม่ทราบว่ามีอะไรแนะนำบ้างครับเชิญครับ
ค่ะก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะที่เข้ามาเที่ยวน้ำตกโตนลาดของเรา ก็มีปัญหาเกี่ยวกับพวกขยะเนี่ยค่ะ คือบางที่ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางอะค่ะ คือทางผู้ใหญ่บ้านแหละผู้ช่วยแหละทางอบตก็จัดถุงขยะไว้ให้แหละนะคะก็ขอให้พี่น้องแยกขยะและก็ จัดทิ้งที่ถุงขยะที่ได้จัดเตรียมไว้นะคะ จะทำให้ โตนลาดของเราจะสะอาดและก็น่ามาเที่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะก็ขอฝาก นักท่องเที่ยวทุกคนไว้ด้วยนะคะ
ครับถึงเรื่องขยะนี้จะมาเก็บมัน
ขอบคุณค่ะ
เดือนละครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งท่านช่วยเชิญครับ
อ๋อสำหรับเรื่องขยะนี้นะคะทางพวกเราผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งและกับผู้ช่วย ก็จะแวะเวียนมาทุกอาทิตย์เพื่อจะเก็บขยะนำไปทิ้งที่หมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าวันอาทิตย์ของแต่ละสัปดาห์จะมีรถของอบตมาเก็บขยะค่ะ
อ๋อ อ๋อมาเก็บบนนี้เลย
ไม่ค่ะ ทางพวกเราเนี่ยค่ะจะนำลงไปข้างล่าง
อ๋อ
แล้วก็คัดแยกแล้วก็นำจัดทิ้งที่รถอบตเขามาเก็บนะคะ
อ๋อครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ถามหรือว่าผู้ช่วยยังไม่ได้ตอบมีอะไรบ้างเช่นครับ
ไม่ได้เติมได้เติม
ค่ะ มีอะไรบ้างคะทุกคนช่วยกันเสริมได้ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยก็คือ อาจจะมีป้ายเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้านเบอร์โทรที่ว่ารถฉุกเฉินอะไรนะครับเกี่ยวกับของอบตอะไรครับเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้
อ่าเดี๋ยว
ขึ้นป้ายไปเวลานั้นคือได้โทรหาผู้ใหญ่บ้านได้เลย
จะทำพวกแผ่นไฟ
ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะ ครับเพราะบางคนก็นักเที่ยวมาจากนอกอาจจะไม่มีเบอร์ครับ
นะครับที่พบกับแฟนเขาคือท่านอบตแต่ไม่ใช่อยู่ในหมู่หนึ่งนะครับอยู่หมู่สี่บ้านแสแต่ว่าวันนี้ก็รวมด้วยช่วยกันนะครับก็ถือว่าหมู่หนึ่งกับ หมู่หนึ่งหมู่สี่คือพี่น้องกันอบตมีอะไรเชิญพูดครับ
ครับผม ในฐานะ สมาชิก อบตหมู่ที่4บ้านเสนะครับของตำบลคลองหลังเนี่ย ที่ ครอบครัวได้โอกาสให้มาช่วยกันพัฒนาวันนี้นะครับวันไหนก็ ต้องการจะเรียกใช้กับผมก็ยินดีนะครับที่จะมา ช่วยกันไม่ว่าเรื่อง ต่างๆเนี่ยไม่ว่าเก็บขยะหรือว่า เก็บ ความปลอดภัย ดูแลความปลอดภัยหรือว่าเก็บขยะเนี่ยผมก็ยินดีที่มาช่วยกัน ทุกครั้งก็ขอให้โทรประสานผมก็ มาช่วย ครับ
ครับท่านอบตครับไม่ทราบว่าอยู่หมู่สี่ ที่หมู่สี่นี่ มีอะไรพูดคุยกับพี่น้องชาวหมู่สี่มั้งเช่นครับ
ก็ พ่อแม่พี่น้องชาวหมู่สีก็ตรงนี้ก็เป็นที่ทำมาหากินอยู่เหมือนกันนะครับก็เมื่อมาที่น้ำตกโตนลาดก็ช่วยกันดูแลและก็รักษาความปลอดภัยและก็ช่วยกัน เก็บขยะด้วยนะครับเพราะว่าทางหมู่หนึ่ง
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้เอา ถุงขยะมาวางไว้นะครับถ้าเห็น ว่าขยะเที่ยวผ่านก็ช่วยกันเก็บด้วยนะครับ หรือว่าถ้าว่ามี สิ่งที่ว่าไม่ปลอดภัยก็ช่วยโทรหาผู้ใหญ่บ้านก็ได้หรือว่าทางอบต.ก็ได้หรือว่า ฝ่ายรักษาความสงบ คือพรสนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวทางพรสก็จะ เขียนเบอร์โทรไว้ให้ที่น้ำตกโตนลาดแห่งนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าหมู่ที่สี่บ้านแสหรือว่าหมู่บ้านข้างเคียงหรือว่าตำบล หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับหรือว่าตำบลต่างๆนะครับ ไม่ว่าตำบล นาหม่อมของเราหรือว่าอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาของเราเนี่ยถ้าต้องการจะมาเที่ยวน้ำตกโตนลาดก็ ขอเชิญได้เลยนะครับ มี ฝ่ายรักษาความปลอดภัย
ขอบคุณมากครับ
ครับ